น้องบีบีเป็นไข้อะไรคะอันนี้ติดเชื้ออะไรคะ
อาร์ เอส วี ค่ะ
เป็นโรคฮิตของเด็ก
ใช่ค่ะ
นะพอน้องบีบีเข้าโรงพยาบาลครั้งแรกเขาทำอะไรบ้างเขาอยู่ยังไงเขาเป็นยังไงนะฮะอ่าหมาม่าพาบีบีไปทัวร์ห้องน้ำหน่อยเพื่อนอยากเห็นห้องน้ำบีบีปะอ่าเข็นไปเลยลูกปะ
อากินไปเองค่ะไป
เข็นเองได้ด้วยนะทุกคนนี่เขาทำเองได้ด้วยนะนี่เป็นไงเก่งไหม นี่อ่าเข็นไปเลยค่ะ
หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะ
ดูเท้าเขา
ก็คือข้อคอควาย
โอ้โหดูเท้าทุกคนดูเท้า
หลังจากสองวันก็คือไข้หาย
หาเจอไหมเวลาไข้หาย สวัสดีทุกคนด้วยครับพวกเราครอบครัวตัว
ดีค่ะ
ตอนแรกเรากะจะไม่ถ่ายนะคลิปนี้แต่ก็เก็บไว้เป็น memory ให้เขาได้ดูนะทุกคนจะบอกว่าน้องบีเนี่ยเป็นไข้เข้าโรงพยาบาลครั้งแรกในชีวิตของเขาด้วยไม่เคยตั้งแต่เกิดมานะไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเลยทุกคนไม่สบายก็เป็นนิดๆหน่อยๆ
ใช่ค่ะสูดหายใจลึกๆบีสูดหายใจลึกๆอุ้ย
แต่ถึงขนาดที่แบบว่าต้องเจาะเลือด ต้องแบบว่าอุ๊ยต้องแบบว่าอุ๊ย
อุ้ย
ต้องแบบว่าอุ้ย
โอเคมีควันด้วยทุกคนนี่น้องบีบีเก่งมากเลยสู้ๆนะลูกน้องบีบีเป็นไข้อะไรคะอันนี้ติดเชื้ออะไรคะ
สูดหายใจลึกๆลูก อาร์ เอส วี ค่ะ
เป็นโรคฮิตของเด็ก
ใช่ค่ะ
นะแล้วน้องบีบีก็มีอาการมาประมาณสามวันก่อนที่จะเข้าโรงพยาบาล สองสาม
ใช่
วันนะทุกคนเราก็เลยตัดสินใจพาเข้าโรงพยาบาลเพราะว่าน้องบีเนี่ยรู้สึกว่าไข้เริ่มขึ้น
ตัวร้อนมาก
ตัวร้อนมากแต่เขาสู้นะตอนอยู่บ้านนะทุกคนคือ
ใช่ เขาร่าเริงปกติจนเราไม่คิดว่าลูกเราจะแบบไม่สบายหนักขนาดนี้
ใช่ คือเขาแบบเหมือนเด็กปกติเลยแต่แค่มีไข้แค่นั้นเองกินได้นอนหลับปกตินะทุกคนตัดสินใจที่มาเนี่ยเพราะว่าบีบีอ้วกใช่ไหมอืมแล้วก็รู้สึกว่าต้องมาหาหมอต้องมาเจาะเลือดดูแล้วว่าเป็นยังไงแล้วสุดท้ายก็ได้เข้าโรงพยาบาลเรียบร้อยนะฮะนี่นอนอย่างเดียวเลยวันนี้เป็นวันที่สามแล้วนะทุกคนที่อยู่ที่โรงพยาบาลนะฮะเราเลยตัดสินใจว่าเฮ้ยเราถ่ายคลิปไว้ให้เขาดูดีกว่าเป็น
อืม ใช่ค่ะ
memory แล้วให้เพื่อนๆดูดีกว่าว่าน้องบีเข้าโรงพยาบาลครั้งแรกเขาทำอะไรบ้างเขาอยู่ยังไงเขาเป็นยังไงนะฮะแล้วก็เป็นขวัญใจของพยาบาลด้วยพยาบาลทุกคนเป็นแฟนคลับหมดเลยนะฮะบอกว่าดูน้องบีบีตลอดเลยแล้วที่นอนของเราสองคนทุกคนอยู่ตรงไหนรู้ไหมนู่นนี่ที่นอนของเราทั้งคู่อยู่ตรงนู้นนะฮะคือเราก็นอนเตียงเดียวกันนะทุกคนแล้วเนี่ยเป็นห้องเขาเรียกห้องพิเศษของเด็กนะฮะ
อืม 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 ทุกคน
อะไรคะ
ข้าวมันอร่อย
อ่ะราดซอสไป
นี่ให้นอนเฝ้าลูกลูกนอนเฝ้าค่ะ
ให้นอนเฝ้าลูกดันหลับก่อนเป็นประสบการณ์ใหม่ๆทุกคนเราก็ตั้งแต่เกิดมาเราก็ไม่เคยมาเฝ้าลูกเลยนะไม่เคยต้องมานั่งแบบนอนที่โรงพยาบาลกับลูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะได้ออกเมื่อไหร่ทุกคนเพราะตอนนี้หูอักเสบใช่ไหมนี่ทุกคนดูมือน้องบีบีสิโอ
ใช่ค่ะ อื้ ม
พันแบบว่าหนาเตอะเลยอะ
หายใจลึกๆลูกหายใจลึก
หายใจลึกๆเลยลูกอันนี้เป็นอะไรครับมามะอันนี้เป็น
ๆพ่นยาค่ะ
พ่นยาฆ่าเชื้อน้องบีบีต้องใส่ที่ฆ่าเชื้ออย่างเงี้ยทุกสี่ชั่วโมงนะอยู่มาสามวันแล้วอะทุกคนอยู่แต่ในห้องเนี้ยแล้วก็ไม่ลืมที่จะเอาผ้าเน่าเข้ามาด้วยนะอันนี้เป็นผ้าเน่าของเขานะอ่ะ ผมไปเลยลูกอืมนั่นแหละหลับเลยค่ะจะบอกทุกคนว่ามาอยู่โรงพยาบาลนะทุกคนก็เขามีโต๊ะทำงานให้เฮียด้วยเออโคตรดีเลยเจ๋งมากเลยเฮียก็ทำงานที่โต๊ะนี้ทุกคืนทุกวันนะฮะที่อยู่ที่นี่นี่โต๊ะทำงานของเราก็มีโน้ตบุ๊กเครื่องหนึ่งนะฮะแล้วก็มีโต๊ะมีเศษเงินนะฮะแม่บุ๊กทิ้งไว้ให้ซื้อกาแฟกินนะครับ <laughs> อันนี้เป็นโซนครัวมีทั้งไมโครเวฟไปทำอาหารแล้วก็มีกระติกให้แม่บุ๊กชงกาแฟกาแฟเอาวันตินกิน
นมที่เขาให้มาคือกินไม่ได้เลยทุกคน
อะไรนะ
นมที่เขาให้มาคือกินไม่ได้เลยเพราะบุ๊กแบบเหมือนติดไข้มาจากบีบี
เป็นไปด้วยกันเลยเนาะ
ใช่
ในตู้เย็นนะฮะเดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้างโอ้โหก็จะมีประมาณนี้และนี่ทุกคนเจาะเลือดนะครับอันนี้เป็นเจาะให้น้ำเกลือกับให้ยาฆ่าเชื้อ
ใช่ค่ะ
ก็คือสองกระปุกนี้
วันนี้ต้องเปลี่ยนยาฆ่าเชื้อแรงขึ้นค่ะ
เพราะว่า
ไม่ดีขึ้นใช่ใช่
ไม่ดีขึ้นนี่วันที่สามแล้วนะ ตอนแรกอ่ะเรากะว่าจะกลับวันนี้
หมอบอกว่ามันจะพีควันที่สี่วันที่ห้าคือทั้งไอทั้งเสมหะท้องเสียเงี้ยจะมาเต็มสองวันแรกที่เกิดอาการอะคือไข้ขึ้นสูงมากสามสิบเก้าจุดห้าถึงสี่สิบไข้ไม่ลงสองวันอะคืนแรกที่นอนโรงพยาบาลคือไข้ขึ้นสูงมากแบบต้องเช็ดตัวบ่อยมากแบบ
วันที่สี่วันที่ห้า อืม อืม อ่า ใช่ทุกคน
ไม่ลงเลยทุกคนแบบไข้ขึ้นพยายามมาเช็ดตัวตั้งแต่สี่ทุ่มตีสองหกโมงเช้าไข้ก็ไม่ลงเลยจะมาลงทีตอนเก้าโมงเช้าแล้วก็เหมือนมาพีคอีกทีหนึ่งตอนบ่ายอะไรเงี้ยหลังจากสองวันก็คือไข้หาย
อืม หาเจอไหมเวลาไข้หาย <laughs> ให้บรรยากาศมันสนุกสนานทุกคน
แล้วบีบีก็ไอ
อ่า
ไอเยอะมากวันนี้ไอแบบหนักสุดทั้งไอทั้งเสมหะไอจนอ้วกอะค่ะ
แต่เมื่อคืนนี่มี I love you ด้วย <laughs> อยากให้ฮาตอนนี้เนาะ
นี่คืออาการของคนที่ได้นอนครบยี่สิบสามชั่วโมงในหนึ่งวันทุกคน
<laughs> ยังง่วงอะทุกคนหลับไม่รู้เรื่องเลยเพราะวันนี้ความจริงอะน้องบีต้องได้ออกจากโรงพยาบาลเท่าที่คุยกับหมอเมื่อวานแต่พอตื่นมาวันนี้
อืม ไอหนักมาก
ไอจนอ้วกอะทุกคนคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่มีลูกมีหลานนะแล้วติดเชื้อ อาร์ เอช วี เนี่ยจะได้ดูว่าอาการเขาเป็นยังไงสังเกตอาการเขานะทุกคน
ใช่ค่ะ
หุยเอาออกเองด้วยมาดูดิ
อ่ะมามาปิดให้ค่ะ
โอ้โหเก่งมากพอให้ยาฆ่าเชื้อเสร็จปุ๊บมันจะดับเองทุกคนแล้วบีบีก็จะถอดเองแบบนี้เลยอู้แล้วดูมือดิเจ็บไหมอะลูก เจ็บไหมคะ มือเป็นยังไงบ้างอธิบายเพื่อนๆฟังหน่อย ไม่รู้แล้วตอนนี้ลุกแล้วนี่พยาบาลมาแล้วฮะขอบคุณครับ อันนี้เปลี่ยนยาใช่ไหมครับ แล้วที่มือเป็นไงบ้างคะโอ้ยมีเลือดออกนี่ไงเลือดออกทำไมเลือดย้อนออกมาลูกอุ้ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เลือดออกอะลูก
เดี๋ยวเขาจะทำให้ หายไปแล้ว
อุ้ยหายไปแล้ว ไหนบีบีเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยว่าตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างคะเจ็บตรงไหนคะ โอ้เจ็บตรงแผลนี่ใช่ไหม อันนี้ทุกคน
ไปดูบทเสีย
อุ้ยยังมีการ์ตูนอีกเหรอนี่ใครแปะให้อ่ะลูก
คุณหมอ
เนี่ยทุกคนถ้าเป็นเด็กอ่ะเขาก็จะแบบว่าเจาะน้ำเกลือให้แล้วเขาจะมีแผ่นอย่างนี้รองไว้ที่มือนะทุกคนกันกำมือใช่ไหมกันเด็กว่าแบบทำเข็มหักอ่ะ
ไปดูแปดกันสิ
เนี่ยแปะเต็มไปหมดเลยดูยาบีบีซี่ไปถึงตรงนู้นเลยนี่จะถามว่าอะไรบ้างมะอยู่โรงพยาบาลยังไงให้อ้วนขึ้นบีบีอ่ะบวมมาก
อ๋อหมายถึงพ่อ
ไม่ใช่หมายถึงลูก
พ่อบีบี
เฮียเนี่ยกินแหลกเลยทุกคนอยู่ที่เนี่ยเดี๋ยวสั่งเดี๋ยวสั่งแล้วแบบเขามีอาหารของคนไข้ก็คืออาหารของเด็กใช่ไหม
ก็กินของเขา
ก็กินของเด็ก
อาหารคนเฝ้าก็กินของเขา
อาหารคนเฝ้าก็กิน
กินข้าววันละร้อยรอบ
คืออะไรอะแต่ละอย่างที่มาหยิบมาคือป้าไม่รู้เลยนะมันคืออะไรอะ
อันนี้มันเหมือนเป็นปลาหมึกบด
อร่อยอะข้าวโรงพยาบาล คือหมาม่าบอกโอเด้งก็คือโอเด้งอะถ้าหมาม่าหยิบไอ้แบบว่าหอยเหยขึ้นมาแล้วบอกเป็นโอเด้งมาก็เชื่อนะ
ป๊าป๊าจะกินวันละกี่มื้อ
นี่เขาชอบนั่งตรงนี้มุมโปรดของเขาแล้วก็นั่งมองออกไปข้างนอกว่าเมื่อไหร่จะได้ออกไป
ดูสิ
อะไรคะ
ข้างล่างดูข้างล่างสิ
ไหนดูข้างล่างสิโอ้มีรถวิ่งใช่ไหมแล้วเมื่อกี้หมอมาทำอะไรบ้าง
แค่หูแค่หู
แค่หู
แล้วหนูหนูกลัวไหม
ไม่กลัว
หรอเจ็บไหมลูก
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บนะแค่ดูหูอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่
แล้วหมอบอกให้นอนต่อเหรอ
ใช่
ห้ามกลับบ้านใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วป๊าป๊ากับหม่าม้ากลับบ้านได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ต้องต้องเฝ้าก่อนต้องเฝ้าก่อน
เต้าเฝ้าก่อน
ต้องเฝ้าใครคะ
ต้องเฝ้าบีบีก่อน
แล้วป๊าป๊ากับหม่าม้านอนตรงไหนคะ อ๋อนอนตรงนี้
มานอนตรงนี้ป๊าป๊านอนตรงนี้
แล้วบีบีนอนตรงไหนคะ
นอนตรงข้างบน
อ๋อบีบีนอนตรงโน้นบีบีพาไปดูห้องน้ำบีบีได้ไหม
ได้
ได้ไหมเดี๋ยวพี่พาทัวร์ห้องน้ำทุกคนไปอ่ะมา มาดูว่าห้องที่บีบีอยู่เป็นยังไงอ่าเขียนไปเลยลูกไป
อากินไปเองค่ะ
เขียนเองได้ด้วยนะทุกคนนี่เขาทำเองได้ด้วยนะนี่เป็นไงเก่งไหม นี่อ่าเขียนไปเลยค่ะ ไหนห้องน้ำบีบีอยู่ไหนคะ เอาละอ่านี่คือห้องน้ำของบีบี
อ้าว
อ๋อห้ามจับห้ามช่วยด้วยทุกคนดูนี่ เขียนเองด้วยนี่ ไหนแล้วบีบีเข้าห้องน้ำยังไงคะ
เจอฟันหนู
อ๋ออันนี้แปรงฟันของหนูใช่ไหม่แล้วมีอะไรอีกคะ
ใช เดี๋ยวนะมีมี
มีอะไรบ้าง
ด้วยนะที่ฉี่จมูก
โอ้อันไหนขอดูที่ฉีดจมูกหน่อยเป็นยังไงอ่ะอ๋ออันนี้ไว้ฉีดจมูกฉีดยังไงคะไหนฉีดให้ดูหน่อยสาธิตให้ดูหน่อย โอ้โหฉีดอย่างนี้เลยเหรอ อ๋อโอเคอันนี้คือที่ฉีดจมูกทุกคนแล้วไหนแปรงฟันบีบีอยู่ไหนคะ อ่าแล้วแปรงฟันยังเมื่อเช้าแปรงฟันยัง
ไม่ฟัง
ไหนโชว์แปรงฟันให้หน่อยโชว์แปรงฟันหน่อยแปรงยังไงเวลาบีบีแปรง อ่าทุกคนดูนะครับนี่
มาม่าขอเป็นฟันไหนคะมาม่าขอเป็นฟันไหนคะ โรคต้องออกมาแน่ๆเลย
อืมแปรงแบบนี้เชื้อโรคต้องออกมาแน่ๆเลยป๊าป๊าว่าหลุดหมดลูกเชื้อโรคอะ สามสิบหกจุดหกหายแล้วนี่
ไหนยกแขนขึ้นเลยค่ะ
ยกแขนขึ้นหน่อยตรวจที่จักรแล้หน่อย
ยังไม่หาย
สามสิบหกจุดแปด
ยังไม่หายอีก
อีกกี่วันหายลูก อีกหายเลยดูก้นดิหายแล้วแหละดูก้นดิ แม่ก็กินอย่างเดียวเลยเนี่ยทุกคนดูอาหารของแม่บุ๊กดิโอ้โหกินอะไรอะสควิตปลาหมึกทอดดูทุกคนกินอย่างเดียวเลยแม่บุ๊กแล้วเขานั่งอยู่ตรงนี้สบายนะแค่หันซ้ายปุ๊บอะเจอกาน้ำร้อนหันซ้ายปุ๊บเจอตู้เย็นอ๋อดูบีบีอ่ะอ่ะ
ไปดู ดูสิ
ดูอะไรคะ
ดูดูสิ
ดูอะไรอะ เขาเห็นอะไรมะ
ไฟอะค่ะ
อ๋อเห็นไฟ
ดูจุดเรนโบว์สิหนูเห็นแล้ว
ก็เห็นเรนโบว์บีบีเปลี่ยนยาใหม่หรือเปล่าลูก
ว่าบีบีมึนแล้วลูกทุกคน บีบีมึนยาบีบีมึนยาเหรอ
เจ็ดนั่นสิ
บีบีไม่ไหวแล้วบีบีเบลอร์แล้วทุกคนอุ้ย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  เขาเป็นอะไรอ่ะ โอ้ย <laughs> มีหอมแก้มด้วยมาม้ามาเฝ้าลูกไม่ได้มากินข้าว ทุกคนเดี๋ยว
เดี๋ยวนี้
ไม่ไม่ไม่
กินข้าววันละร้อยรอบ
ถึงเวลาจะไปไหนคะนี้
เช็ดตัว
ไปเช็ดตัวแล้วเหรอ
บ๊ายบาย
bye bye ก่อนลูก bye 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 แล้วแม่ก็ยังนั่งกินไม่เลิกนะ
หอมไม่ค่อย
นี่พยาบาลเอายามาให้กินทุกคนไหนขอดูหน่อยยาเป็นยังไงลูกเป็นยังไงเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหมต้องฉีดยังไง ฉีดยังไงคะ
ไม่ได้ฉีดยาจริงนะคะ
ต้องให้พี่พยาบาลป้อนไหมหรือจะกินเองคะกินเองทุกคนนี่นี่โอ้โห คำเดียวหมดเลย
อันนี้เหลืออยู่ต้องใช้
ก็คือตอนนี้บีบีเขาไม่ได้เข้าโรงเรียนนานยัง
ไม่ได้ไปโรงเรียนอาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะทุกคน
ก็เลยต้องสอนเองอยู่โรงพยาบาลสอนเอง
อ๋อใช่
ภาพใดตรงกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษคำศัพท์มาค่ะ
อ่ามา
Cow.
ขาวตัวไหน
Cow.
วัวโอ้โห
หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะคำศัพท์ที่น้องๆได้ยินนั่นก็คือ
วัว เก่งต่อไปต่อไป
ข้อต่อไปค่ะข้อต่อไปลูกข้อต่อไปค่ะ
ข้อที่สองคำศัพท์มาค่ะ
Deer. Deer.
โอ้โหรู้ด้วยอ่ะเดียกวาง
หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่
โอ้โห ปรบมือปรบมือ
สอนลูกนะเดี๋ยวสอนพ่อต่อ
อ่า <laughs> พ่อจะได้ไหม
Whale.
คืออะไรอ่ะ
เริ่มจับเวลาค่ะ
ใช่เปล่าเนี่ย เฮ้ย
หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อคอ
ดูเท้าเขา
โอ้โหดูเท้าทุกคนดูเท้า
ควาย
ไม่ถึง
<laughs> ไม่ ไม่ถึง
คำศัพท์มาค่ะ
Fox.
ฝาก
Fox.
ตัวไหนโอ้โห
เริ่มจับเวลา
บีเก่ง
หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อขอไข่ค่ะ
หุยไม่ต้องไปเรียนแล้วมั้งอะมะสอนเองก็ได้นี่ทุกคนข้าวเย็นของบีบีนะฮะอันนี้เป็นอะไรเนี่ย
แล้วอันนี้เป็นฟักทองนะคะ
เป็นอะไรนะคะ
เป็นรองเท้านะคะ
โอ้โหรีวิวเองเลยอะฟักทองใช่ไหม
อันนี้เป็นโจ๊กนะคะ
เป็นโจ๊กนะคะแล้วเนี้ย
และ อันนี้เป็นหนู
อันนี้เป็นอะไรคะ
หมู
หู
แบบเส้นอันนี้แล้วแครอทและผัก
โอ้โหรีวิวอาหารได้แล้วว่า
มีน้ำผลไม้ด้วย
มีอะไรนะ
มีน้ำผลไม้ด้วย
อันนี้น้ำผลไม้ส่วนอันนี้เป็นอะไรคะ
มีประโยชน์น้ำค่ะ
อืมอ่าเล่นเกมไปด้วยกินข้าวไปด้วยค่ะ
ปลาพัดโล
อุ้ยฟักทองนี่ไงเหมือนในนี่ไงมาม่าเก็บมาทำอาหารให้บีบีปิ้งอุ้ย
อะไรนะ อุ้ยเป็นอาหารแล้วกินเลยอ้าวนี่วิธีหลอกลูก <laughs> มาเก็บฟักทองมาทำอาหารให้พี่อาหารโรงพยาบาลอาหารของลูกเนี่ยเป็นอาหารที่เฮียโปรดมากเลยทุกคนจะบอกว่าอยากกินมากถึงจะรสชาติแบบว่าจืดๆไม่แบบเข้มข้นมากนะทุกคนแต่มันเป็นอะไรไม่รู้ใครเข้าโรงพยาบาลแล้วแบบอยากกินอาหารโรงพยาบาลบ้างเฮียอยากกินขอกินด้วยนะ ทุกคนเนี่ย
มาลองเอาชีสมาโรย
เอาชีสมาโรยมีไหมล่ะที่โรงพยาบาล ลูกกินด้วย มักกะโรนีต้มกับหมูสับ อืม ยาตอนเย็นทุกคน
ยังเหลืออีกยังเหลือก่อนนอนอีกอะค่ะ
นี่ ยังเหลือก็นอนอีกครับ
ก่อนนอนอีกสามหลอด
โอ้โหนี่ฉีดเองด้วยเหรอ
อ๋อน้องจะดูดเองอ่ะน้องจะดูดเอง
โอ้โห
น้องจะดูด
คือทำได้เองนะฮะ มาแล้วถึงเวลาพ่นยาแล้วนี่ตอนเย็น Let it go Let it go ทุกคนดูดิบีบีให้ทุกคนดูหน่อยมีควันไหม นี่มีควันอยู่ที่หน้าด้วยน้องบีบีเก่งมากเลยกินยาเองพ่นยาเองด้วยเสยผมเองด้วยนี่ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสองทุ่มนะทุกคนนะฮะมื้อดึกของเราถึงจะอยู่ที่โรงพยาบาลแต่เราก็หาอะไรมากินจนได้เดี๋ยวมาดูว่าอาหารที่แม่บุ๊กจัดมาวันนี้เป็นอะไรบ้างนะครับอะไรคะนี้
คอหมูคั่วคั่วพริกเกลือ
คอหมูเกลือ หนังอินเดีย ไก่ย่าง ว้าวมีคอหมูคั่วพริกเกลือมีไก่ย่างอันนี้คือแม่บุ๊กแบบ request เลยนะบอกว่าอยากกินอะไรแบบร้อนๆแล้วดูสิ่งที่แม่บุ๊กสั่งมานะทุกคนแกงหน่อไม้ใบย่านางครับผมกิน
เจ็บคอทุกคน วงการปลาร้าคือเข้าแล้วออกยาก
มามาแล้วกินในห้องนี่มันจะเหม็นไหมเนี่ย
หมอไปแล้วเราถึงสั่งมาทุกคนถ้าหมออยู่เราไม่กล้าสั่ง
<laughs> รอบดึกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาละครับทุกคนโอ้โหกินหึงเลย <laughs> เหมือนกินตดเลย
ต้องไม่เคยกินอันนี้ค่ะ
อะไรเนี่ยมาสั่งอะไรมาเนี่ย
ของคนเหนือ
คนเหนือเหรอ
เห็ดเผาะ
แกงเห็ดเผาะ
เห็ดถอบ
เห็ดถอบ มันคืออะไรแกงเห็ดถอบ
ถามทุกคนว่าเห็ดถอบคืออะไร
อ่ะเดี๋ยวมาดูแกงเห็ดถอบแม่บุ๊ก
อ
แกงเห็ดถอบโอ้โห
ื ม
อยู่บ้านหรืออยู่โรงพยาบาลครับทุกคนนี่ปูปลาร้าและที่เด็ดของเราคือนี้ทุกคนเนื้อย่าง
ใช่
แบบมีเดียมแรร์
ถูกต้อง
โอ้โหทุกคนดูมื้ออาหารมาเราวันนี้ดิ
กินกับข้าวผัดกระเทียม
โอ้โห
แล้วก็ไข่ดองค่ะ
มีไข่ดองด้วย อยู่โรงพยาบาลได้กินดีกว่าอยู่บ้านอีก
อุ้ย
<laughs> นี่ทุกคนถึงจะเป็นคลิปของลูกเข้าโรงพยาบาลเราก็ต้องกินฮะทุกคนดูดิ ไม่ได้กิน
บาสและอาหารของเขา
ไม่ได้กินอะไรอย่างนี้มาหลายวันน่ะจริงๆกินแต่ข้าวโรงพยาบาลทุกคน
ไหนขึ้นคลิปค่ะเมื่อวานข้าวโรงพยาบาลอร่อย
<laughs> ขึ้นคลิปครับ
กินข้าววันละร้อยรอบ
คืออะไรอะแต่ละอย่างที่มาหยิบมาคือป้าไม่รู้เลยนะมันคืออะไรอะ
อันนี้มันเหมือนเป็นปลาหมึกบด
อร่อยอะข้าวโรงพยาบาล
คือหมาม้าบอกโอเด้งก็คือโอเด้งอะ
ข้าวกระเทียมบวกไข่ดองบวกเนื้อย่างมีเดียมแรราดน้ำจิ้มแจ่ว อร่อยขนาดนี้ ทุกคนปูปลาร้า แซ่บมากเลยอะแต่เนี่ยคือกินไม่เป็นอ่ะ ให้หมาม่ากินก่อนได้ไหม
ได้ค่ะ
ตามแม่บุ๊กครับนี่มาถึงกินอะไรก่อนคะ
นี่นะคะฟ้า
อันนี้เป็นอะไรนะ
แกงเห็ดเผาะค่ะ
เป็นแกงคนเหนือเหรอ อ้าวเป็นไงรสชาติเป็นไงบ้าง
อือหือ ตอนเด็กๆมากินแบบนี้แล้วก็
กินยังไง อันนี้คือตอนเด็กๆกินอย่างนี้ใช่ไหมข้าวเหนียวกับเห็ดเผาะ
เห็ดมันเผาะไหมคะ
มันเพาะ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 อยู่ในปากอะทุกคนกรอบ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 มันกรอบกรอบเนาะ
อืม
แล้วมันกลิ่นใบย่านางเยอะมากเลยอะ
อืม
อืมแล้วเดี๋ยวเราจะนอนกันกี่โมงคะ
อืม
สี่ทุ่มสี่ทุ่มเข้านอนแล้วทุกคนแล้วก็พรุ่งนี้ออกโรงพยาบาลแล้ว
อืม อืม
นี่หมอมาตรวจแล้วหมอบอกว่าอะไรคะ
ขอบมาขอออกเพราะว่ายอดทะลุแสนแล้วค่ะทุกคน
<coughs> ค่าโรงพยาบาลทุกคน ไม่เป็นไรเพื่อนลูกโอเคทุกคนเดี๋ยวคืนนี้เราจะนอนกันสี่ทุ่มสวัสดีตอนเช้าอีกวันหนึ่งทุกคนโอ้โหง่วงมาก คือแม่บุ๊กกับน้องบีตื่นเร็วกว่าเฮียอีกนั่งกินข้าวกันนั่งทำอะไรกันอยู่แล้วก็ข้าวตอนนี้มาแล้วนะทุกคนแม่บุ๊กเลยปลุกเฮียอ่าทุกคนแล้วก็มาถึงมื้อเช้าของเราครับแปรงฟันเสร็จแล้วปุ๊บนี่
อุ้ยอันนี้ไข่ไดโนเสาร์เหรอ
แป๊บนึงแป๊บนึงยังไม่ได้ใส่
อันนี้ไข่ไดโนเสาร์เหรอ
อะไรนะ ไม่ใช่ไข่ไดโนเสาร์
เขาทำที่โรงเรียนมานะไงคะที่ทำไข่สีเหลืองนะคะ
อ๋อก็เลยคิดว่าไข่ไดโนเสาร์
ใช่
ที่หนูทำที่โรงเรียนใช่ไหม
เจาะตรงนี้เลยอ่ะ
เจาะยังไงโรงเรียนสอนเจาะไง
เจาะแล้วมันออกมาเป็นไข่หรือไข่ทอดเลยอ่ะ
ทุกคนดูบีบีนะฮะนี่ตอกไข่ไดโนเสาร์เองด้วยตอกให้มาม่ากินเอาละไข่ต้มวันนี้จะได้กินไหมเนี่ยมะ <laughs> รอไปก่อนแต่วันนี้ข้าวของเฮียนะฮะตอนเช้าก็เป็นข้าวผัดแหนม
ใช่ค่ะ
ของแม่บุ๊กเป็นอะไรคะ
เกี๊ยวกุ้งค่ะ
เกี๊ยวกุ้ง
อุ้ย
ใช
ของน้องบีบีเป็นอะไรคะข้าวต้มหมู
่ ต้มหมู
ว้าวนี่คือกินพร้อมหน้าพร้อมตากันนะฮะตอนเช้าอ้ำก่อน ตอกไข่ไปด้วยอ้ำไปด้วยบีบีกินเยอะไหมวันนี้
อืม เยอะค่ะวันนี้กินเยอะ
เขามีสมาธิมากเลยเวลาปอกไข่อะ
ใช
ดูดิแล้วดูดิว่าวันนี้แม่เขาจะได้กินไข่ไหม
่
<laughs> กับข้าวโรงพยาบาลมาให้กี่ดาวคะ
อืมอร่อยอยู่นะทุกคน
เออสำหรับมาที่นี่ว่าอร่อยไหม
อร่อยค่ะอร่อยใช่
อร่อยใช่ไหม แต่เท่าที่กินมื้อผ่านๆมานะทุกคนอร่อยมากบีบี
เก่งมากเลยลูก
บีบีปอกเป็นนะและไข่ต้มอันนี้ใครจะกินคะ
เอาไปล้างน้ำก่อนค่ะเอาไปล้างน้ำก่อนค่ะ
เอาไปล้างน้ำก่อนค่ะ เอาไป <laughs> ถูพื้นอยู่หมอมาตรวจแล้วนี่กลับบ้านได้ยังครับอันนี้ กลับได้แล้ว หายแล้วลูกโอเค
มี
หายแล้วเนาะ <laughs> โอเคทุกคนก็เมื่อกี้หมอมาแล้วก็บอกว่าบีบีกลับบ้านได้แล้วไม่มีไข้แล้วมีอย่างเดียวคือหูแดงใช่ไหม
อืมใช่ค่ะ
เป็นประสบการณ์ที่ที่ดีหรือเปล่าไม่รู้นะทุกคนเพราะว่าเป็นการเข้าโรงพยาบาลครั้งแรกเกิดมาก็อย่างที่บอกว่าไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเลยมามารู้สึกยังไงบ้างวันนี้
ครั้งแรกก็กังวลนะคะหมายถึงว่าวันแรกๆอะกังวลแต่ว่าอยู่ๆไปก็โอเคขึ้นแล้วคิดว่าถ้าเกิดว่าสมมติแบบเหมือนแบบอนาคตน้องป่วยอะไรเงี้ยเราก็รู้แบบวิธีรับมือว่าแบบ
อืม อ่า
จะต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยสำคัญที่สุดแล้วประกันนะคะทุกคนแนะนำให้ทำประกันสุขภาพให้ลูกค่ะจริงๆใช่แนะนำเลย
<laughs> ทำประกันดีกว่าครับทุกคน เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาขายประกันนะฮะ
ไม่ใช
<laughs> ไม่ใช่
่
ประกันสุขภาพเข้าได้นะครับช่องนี้นะครับขอบคุณนะครับยังไงก็เข้ามาได้นะฮะดูแลครอบครัวเราได้นะครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวเราจะเก็บของกลับบ้านกันแล้วใช่ไหมตอนนี้ทำไมเด็กง่วงอ่ะหลับไปแล้วมา เฮ้ยโอเคทุกคนยังไงก็จะรีบกลับบ้านไปเพื่อที่จะทำคลิปอาหารให้เพื่อนๆได้ดูนะครับอยู่ที่นี่มาห้าวันแล้วใช่ไหมสี่หรือห้าวันเนี่ยยังไม่ได้ทำคลิปอาหารเลยทุกคนสำหรับวันนี้ครอบครัวตัวบีขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนลูกไปละบ๊ายบาย บีบีนอนก่อนนะ บีบีหลับแล้ว